หน่ออวบๆ หน่อขาวๆ หน่องามๆ หน่อไม้ไร่ หน่อนางดิน หน่อไม้ไร่ หน่อนางดิน ผู้ลางคนก็ว่านะครับ นี่เอาไปต้มไปแกง โอ้ย สุดยอดครับ หน่อไม้ไร่กับบักหอยเชอรี่ โอ้ย คักหลายบาดนี่ ไป เอาลงไปให้ผู้เฒ่าก่อน ให้เพิ่นเฮ็ด อันนี้ก็เสียไว้เชฟใหม่พะลาตัวมื้อแลง ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านข่อย พอได้ต้มกับแกล้มได้นี่ ก้อยก็ได้นะครับ ส่วนหน่อไม้นี่ก็ไปต้ม หรือว่าจะไปแกงได้เบิดนะครับ เอา มา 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 คลิปนี้มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิดนี่ 50 บาทครับ 50 บาทเบิดนี่คุ้มบ่พี่น้อง มา มาเบิ่งคลิปนี้ จวด ปาดโธ่พี่น้อง ได้หยังมาขายอีกมื้อนี้ เทออกดู มาเทขึ้นเทิงพุ้นมา ฤาษีไก่ นายพรานประจำหมู่บ้าน มันได้อิหยังมาขายให้ข่อยพี่น้อง บ่ ไก่ ไก่กุ๊กกุ๊ก อู้ ใส่ เอาออกดูผ้านี่ คือตัดผม
ตัด ฮะ ผม
ก็ได้ตัดผมอิหยังอยู่คอนี่
เกง
เกง
แม่น
โอ้ แนวใส่นกขุมนั่น โอ้
ก็วานนี้เขาล่างเห็นอยู่
บ่
บ่เข้า แล่นกระตุยกระตุยกระตุย อ้าว
โอ้ย ดอกหนังกระติกก็ดี บ่คล้องคอไว้เปียกเบิดแล้วหนังกระติกมัน <laughs> เบิดแล้วบ่หั่น อิหยังอันนั้น
น้ำกิน
โอ้ น้ำกิน
แม่น
เอาผ้าไว้ ผ้าผู้ใดล่ะคืองามตัวนี้
เจ้าคุณเย็น
เบิ่งดูล่ะพี่น้อง เพิ่นได้แนวมาขายให้จารย์ร้อยมื้อนี้ อันเทิงหน่อไม้ ตัวนั้นบ่ต้องเอามา ตัวนั้นเอาใส่กู้ไว้โลด ข่อยบ่เอาตัวนั้น ได้เทิงหน่อไม้ อิหยังอันนี้ บักหอย เออ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งก่อน อยู่บ่อยู่นั่งอยู่เฮือนซื่อๆ ก็มีหน่อไม้มาขายฮอดเฮือน เจ้าไปเอามาแต่ไสก่อไก่ ในห้วยในฮ่องนี่ มีบ่บ้านเฮานั่น โอ้ย มันแม่นหน่อไม้ไร่อีหลีติไก่แนวนี่ ข่อยก็บ่จักหน่อไม้ได้ แต่ว่าจะว่าไร่ก็ไร่เด้นี่ นี่ อันนี้บักหอยเนาะตัวนี้เนาะ บักหอยเชอรี่ บักหอยเชอรี่ ใส่มาพีมันกันนะ พีถุงออกดูนี่ ไก่เอ้ย พีถุงออก ถ่ายพี่น้องมึงดูนี่ เออ พีออก พีออก เออ โอ้ ไปเอามาแต่ไสวะ คือหน่วยใหญ่ดีแท้ โอ้ สมพอจะว่าหน่วยใหญ่เนาะ ไก่เนาะ ว่ามึงเว้าเล่นเว้าอีหลีตัว ไก่นี่ว่าแน่นอนแท้วะ บักหอยเชอรี่ใหญ่ เอาไปจังไดล่ะแนวนี่ ไปต้มเนาะ เอาตามันออกบาดนี่ หอยเชอรี่ใหญ่ โอ้ แซ่บว่าซั่นว่า เทิงหน่อไม้ เทิงบักหอยเชอรี่ สิขายจักบาท ถามอีกเทื่อนึง เอา
50 บาท
50 บาท เทิงบักหอย เทิงหน่อไม้เนี่ย แม่น โอเค จัดไป <laughs> เฮ็ดจังไดบาดนี่ กูสิเอาถุงมาใส่ได้ไก่เอ้ยบาดนี่ หัวหน้าไก่ แต่ว่าตัดผมว่าซั่น เอาโงเ่เฮงบ่ บ่ได้บ่นกขุม ซุมื้อบ่หมานบ่นกขุม
ได้อยู่
ฮะ
เมื่อวานก็ตัวหนึง
บ่
นกผู
โอ้ กินบ่เป็นดอกว่าถามไม่ซื่อน่ะ คันแนวนี่สิเอาซื้อนำอยู่ในแนวน่ะ มันเป็นอาหารของป่า เนี่ย ของป่าของหยังนี่ เป็นแต่ซื้อนำอยู่เนี่ย บักหอยหน่อไม้จังซี่ เจ้าสิไปทางไหน ข่อยฝากได้บ่
ต่อนก
บ่ ฝากไปเฮือนยายไหมได้บ่ หรือก็สั่นเอาไว้นี่ล่ะ ก็เอาไปเองก็ได้ เออ เจ้าสิไปทางอื่นต่ออยู่
แม่น
โอเค เดี๋ยวเอาเงินให้ก่อนสั่น 50 บาทเนาะ โอ้ น้ำกินบ่นั่น โอ้ แน่นอน <laughs> เนี่ย หน่อไม้เพิ่นพี่น้อง หัวหน้าไก่ ฤาษีไก่ นายพรานประจำหมู่บ้าน เสียยายไหมต้ม ยายไหมลาวว่าจะกินหน่อไม้ ต้มปันกันกับยายสมซั่นเด้ เพิ่นว่าคันเข้าเขมราฐซื้อหน่อไม้หน่อนางดินมาให้แหน่เด้อ พอดีเห็นนำเจ้าละไก่เอ้ยบัดนี้ เทิงบักหอยเนาะ เอาพี่น้อง เป็นจั่งใด 50 บาท พอได้อันซื้ออันกับข้าวกับน้ำเนาะไก่เนาะ
แม่น
เอา เดี๋ยวเอาเงินมาให้แป๊บหนึ่ง แน่ พ่อใหญ่ตีมาแล้วบ่หั่น พ่อใหญ่ตีมีผัดอันนั้นบ่ มีอันอิหยังกันล่ะ บ่แม่น อิหยังก่อน ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว โว้ย มื้อนั้นคือแซ่บแท้ ว่ารถพุ่มพวง พ่อใหญ่ตี เดี๋ยวเงินให้หัวหน้าไก่เพิ่นก่อน เอา เงินก็หายาก ไปซอกเงินอยู่ในรถ มันหายาก เงินบ่ค่อยมีไก่เอ้ย คันมีก็สิให้หลายกว่านี้อยู่ดอก เอา อันนี้ 20 บาท อันนี้ 30 เป็น 50 เด้อ 50 บาท โอเค อันนี้ก็จะลงไป สิไปหาต่อนกตัว
แม่น
โอ้ แน่นอน เดี๋ยวไปหาต่อนกขุม <laughs> ไป เอามันๆ โอเค ฤาษีไก่ ตัวนี้ก็จะลงมาให้ผู้เฒ่า ไปเพิ่นต้ม เพิ่นแกง แต่เพิ่นอยากกิน แลงกินง่ายก็พอได้กิน เอา บักหอยหมดนี่ โอ้ย คักคักคักพี่น้อง ได้แล้ว ต่างสนับสนุนเพิ่นนำ ผู้เพิ่นไปหานายพรานหาของป่า หัวหน้าไก่เพิ่น ฤาษีไก่เอิ้นเพิ่นตะกี้ผมยาวนะครับ เพิ่นมักเลาะดงเลาะป่าตัว เอา นี่แหละครับพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว ใส่ละพ่อใหญ่ตีพุ่มพวงมาเถิด ผัดซีอิ๊วกะเบิดว่าซั่นพ่อใหญ่ตีว่า <laughs> เสียบักหอยครับ อันนี้ลงไปเพิ่นนำ หน่อไม้ไล่ นั่นเด้ มาแล้ว มาแล้ว มีหยัง มีหยัง มานี่มาห่มพี่พ่อใหญ่ เจ้าอย่าจอดตากแดดหลาย <laughs> ได้หน่อไม้ครับ บักหอย บักไก่เอามาขายว่าหั่น
โอ้
50 บาทนั่นน่ะ เทิงบักหอย เทิงหน่อไม้
โอ้ย มันก็พอซื้อ
โอ้ย พอซื้อแล้วเนาะ แต่ว่าคันมีหลายก็สิให้หลายอยู่ดอก ไก่อ้ายคืออึดเงินแท้ซั่นดอก มันเว้าได้ว่า 50 บาทก็ให้มันตามมันเว้าแหละ
พอซื้อ พอซื้อ
ครับผม
พอซื้อ
พอซื้อได้เนาะ
โอ้ย
หาแนวกินเล่นก่อน โอ้ อยากกินผัดซีอิ๊วเจ้าเบิดก่อนเนาะ แซ่บเด้ มื้อนั้นผมกินมื้อนั้นแซ่บแซ่บ ผัดซีอิ๊ว
เบิด เบิด
อิหยังนี่ ขนมหมกบ่นี่
บ่ บ่
นี่ไหม
อันข้าวเหนียวปิ้งครับ
เออ ข้าวเหนียวปิ้ง
โอ้ หอยแล้วก็หน่วยใหญ่
แม่นครับ
บัดนี้เพิ่นเหลือหยังแล้วเพิ่นไปแบบหั่น
เพิ่นเบิดแล้วเด้
เบิด เบิด
ครับ เบิดแล้วสิไปต่อนกขุมว่าซั่น เออ ให้มันหมานๆเด้อ สะดอกว่า
อันนี้เราซื้อดูไป
ได้ขนมกับอิหยังเนาะกินนี่เนาะ
หน่อไม้ไล่มันออกหน่อเลยตัวนี่
ครับ จะลงไปให้ยายไหมนั่นแหละ
โอ้ย พอดีเลยยายแกง
ยายสมกับยายไหมเพิ่นแกงนำกัน
แม่น
อิหยังอันนี้ เต้าหู้
แม่น
เต้าหู้กับหยัง
อันนั้น
มันคือมาเป็นชุดจังซี่
10 บาท
ติ เอาชุดหนึ่งเอา กับขนมอันนี้เอา บ่มีแนวเอา เบิดล่ะ ขายดีครับ พ่อใหญ่ตีจังวะ
มันถึงจังหวะมันรถพ่วง 10 ล้อเขาอยู่น่ะเขาอยู่บ่อหิน
เออ
บัดพอได้ขายเขาแน่
เขาเลยยองเลย 20 บาทบ่สองอันนี่
ครับ มาบัดพอได้ขายหมดเพิ่นแน่
<laughs>
เจ้าบ่ทันได้ออก
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เขาเจ้าถาหินก็ลง
เออ
คนหิว
มันก็เลยเบิดไวเนาะ
ครับ
เอา จักหน่อยก็เบิดพอ ลุยไป ลุยไป พ่อใหญ่ติ รถพุ่มพวงน้อยประจำหมู่บ้าน เลาะออกมาแต่เขมราฐเพื่อสิฮอดบ้านเฮาเบิดพอดีเรา เอา อยู่บ้านอยู่ซ่องคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้หน่อไม้กับบักหอย เลยถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งซะเด้ ของฤาษีไก่เพิ่น แต่ว่าเซาเป็นฤาษีแล้วล่ะ ตัดผมสั้นแล้วเด้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง มีแต่หน่องามๆ หน่อไม้ไล่นะครับ มีแต่หน่ออันอวบๆ หน่องามๆ พอดีได้ยินยายอันเพิ่นจ่มว่าอยากกินหน่อไม้ก็เลยได้พอดี พอซื้ออยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เทิงบักหอยนำ นี่ เทิงหน่อไม้ เทิงบักหอย สองอย่างเลย เอาไปต้ม ต้มแกล้มเหล้าให้เชฟใหม่บ่ มื้อแลงก้อยบักหอยว่าซั่น นี่หน่อไม้นี่ก็แกงก็ได้ ต้มก็ดี เอา กำลังใจให้เพิ่นนั่นล่ะ ผู้เพิ่นไปหานายพรานนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งก่อน <laughs> หน่อไม้ไล่แล้วก็บักหอยเชอรี่ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี้นะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เบิ่งคลิปให้นำ ขอบคุณพี่น้องที่บ่ลืมบ่ถิ่มบ่ปากันนะครับ ถ่ายคลิปหยังก็เบิ่งโลดพี่น้องนะครับ มีแต่วิถีบ้านเฮานี่แหละ วิถีชีวิตแบบบ้านๆนี่แหละ พอได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ช่วงนี้บ่ได้ไปร้องไปลำนะครับ ถ้าวันที่ 30 สิได้ไปปิดวงปิดฤดูกาลแล้วก็จั่งว่ากันนะครับพี่น้อง อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ ได้หน่อไม้แล้วกับบักหอย